ย้อนเส้นทางรัก คู่รักสารพัดดราม่า ครูไพบูลย์แสงเดือนกับกระต่ายพรรณนิภา ตั้งแต่เปิดตัวจนวันเลิกลา หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2564 กระต่ายพรรณนิภากำลังเป็นนักร้องดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีเพลงฮิตอาทิเช่น สองหลังยังบ่ลืม กลับมาเด้อ เมาบ่ลืม สันดานเก่าและเพลงอื่นๆอีกมากมาย และเส้นทางของนักร้องกำลังจะไปได้สวย แต่กลับต้องมาสะดุดระยะหนึ่งจากการถูกจับผิดในขณะไลฟ์สดทางโซเชียลว่าดูอวบขึ้นคล้ายคนท้อง ก่อนจะโดนโยงข่าวลือกระฉ่อนออนไลน์ กรณีนักร้องสาวซุ่มคลอดลูกที่เกิดกับผู้จัดการส่วนตัวทำให้ชื่อของกระต่ายถูกโยงกับไพบูลย์แสงเดือน หรือครูไพบูลย์ครูเพลงชื่อดัง และเจ้าของค่ายเพลง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ควงกันมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ยอมรับว่ามีลูกด้วยกันจริง โดยนักร้องสาวเอ่ยขอโทษแฟนเพลง และยืนยันว่าไม่มีเจตนาปิดบัง จากนี้ขอดูแลลูกชายที่เกิดมา โดยทั้งคู่เปิดใจว่าความรักเกิดจากความเห็นอกเห็นใจและความใกล้ชิดกัน ฝ่ายชายช่วยดูแลครอบครัวฝ่ายหญิง ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ซึ่งก็ทำให้ฝ่ายหญิงนั้นเห็นถึงความอบอุ่นและการ support ที่มีมาให้ตลอด แต่เมื่อแม่รู้ว่าคุยกันก็ดุและไม่ปลื้ม แต่ครูไพบูลย์ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างที่สุด และหลังจากการเปิดตัวกันแล้วก็ได้ลงรูปหวานๆท่ามกลางกระแสบวกและลบในโซเชียลเป็นจำนวนมาก ฟากฝ่ายชายก็พูดชัดเจนว่าได้หย่ากับอดีตภรรยาแล้ว และได้จดทะเบียนสมรสกับกระต่ายเมื่อต้นปี 2563 ซึ่งบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่ครูไพบูลย์ยังโดนขุดคุยว่าเป็นสมภารกินไก่วัด นอกใจภรรยาเอมิลาที่อยู่กินด้วยกันมานาน มีลูกด้วยกันหนึ่งคน ซึ่งก็ร้อนถึงเจ้าตัวต้องออกมานั่งเคลียร์ประเด็นดังกล่าว ว่าได้เลิกลากับอดีตภรรยาก่อนจะไปคบนักร้องสาว และก็ได้ตกลงเรื่องการเลี้ยงดูบุตรด้วยกันแล้ว จนเกิดดราม่าเดือดในตอนนั้น ต่อมาในเดือนสิงหาคม ปี 2564 มีภาพแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือของกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์ออกมา แต่ทั้งคู่ก็ออกมาโต้ว่าภาพดังกล่าวไม่ใช่งานแต่งงาน แต่เป็นการถ่าย MV เพลงผูกแขนแฟนเพิ่นของนักร้องหนุ่มเอิร์ธพิชิตพงษ์เท่านั้นเอง จนกระทั่งช่วงต้นเดือนมกราคม 2567 มีเพจดังออกมาทิ้งระเบิดลูกใหญ่ถึงคู่รักที่เลิกลากันแล้ว โดยระบุข้อความว่าพวกเธอลองไปดูคู่รักนักร้องดังกับสามีที่เคยเป็นผู้ให้ความรู้มาก่อนหน่อยสิ เหมือนจะเตียงหักยังไงชอบกล ลงแคปชั่นเศร้า หัวใจดำ หัวใจพันแผลยังไงไหนไปส่องมาสิ และรูปคู่หวานก็หายหมดด้วย โดยชาวเน็ตจำนวนมากพุ่งเป้าไปที่คู่รักของกระต่ายและครูไพบูลย์เพราะภาพคู่ที่เคยลงถี่ยิบหายไปจากไทม์ไลน์โซเชียลของทั้งคู่ แถมฝ่ายหญิงยังขึ้น status โสดใน Facebook ส่วนตัวอีกด้วย แต่ฝ่ายชายก็ออกมาตอบคำถามแฟนๆ ว่ายังไม่เลิกกัน แต่แล้วล่าสุดวันที่ 15 มกราคม กระต่ายพรรณนิภาได้ประกาศผ่านทาง Facebook ส่วนตัวว่าได้เลิกลากับครูไพบูลย์แล้ว ปิดฉากความรัก 3 ปี เราได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยาเป็นแค่พ่อและแม่ของลูก เราพยายามปรับเปลี่ยนและแก้ไขความบกพร่องซึ่งกันและกันมาโดยตลอด เราสองคนจึงได้พูดคุยตกลงกัน มีความคิดที่ตรงกัน และได้ทบทวนมาอย่างดีแล้ว และต่อจากนี้หนูจะขอสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไป และขอทำหน้าที่แม่ให้เต็มที่ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พร้อมอีโมจิหัวใจพันผ้าพันแผลนั่นเองล่ะครับ